เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเบอร์เกอร์ถึงเป็นอาหารขยะ ทิ้งไปเถอะครับแบบนี้ สวัสดีทุกท่าน วันนี้เรามากับเจ้าอูดเราจะมาพบกับผู้มีประสบการณ์มาก ทางด้านการกินแฮมเบอร์เกอร์ ก่อนที่เราจะไปดูเรามาคุยกับเจ้าอูดกันก่อนไหนพูดซิอูดอูดจะไปไหนนะเจ้าอูดไอ้วัวโง่ขออภัยนะครับทุกท่าน พอดีไอ้วัวมันชอบทำตัวแบบนี้ ไม่แปลกหรอกที่คนเรียกกันทั้งบ้านทั้งเมือง เอาละเรามาพบกับผู้โต้วาทีกันดีกว่า ขอเชิญผู้โต้วาทีกันเลยครับ สวัสดีครับกับผมเด็กชายสมหญิงเสียงจริงครับ ส่วนตัวแล้วนะครับ ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์มากเลยครับ ไม่มีหรอกครับ คนที่อยู่ข้างเคียงแต่มีเหนียงเลยครับ ที่อยู่ข้างคอแอะเพลงเอ๋ยจงปิด ยัง ยังไม่ปิดอีก อาตมาชื่ออาตมาแครอทอาตมามีคำสอนใจมาสอนหลายคนนั่นก็คือ อย่าไปโทษอดีตที่ทำให้เราต้องเจ็บช้ำ แต่ต้องขอบคุณมันด้วยซ้ำที่ทำให้เราเข้มแข็งได้ในวันนี้อาตมาไม่มีประสบการณ์ในการกินแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าโดนเรียกมาเพราะว่าคนขาด เอาละครับ ช่างเป็นการแนะนำตัวที่สุดยอดมากเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการประชันกันในหัวข้อที่ว่าเบอร์เกอร์เป็นอาหารขยะหรือไม่ครับ เชิญเริ่มต่อสู้ได้เลยครับ
Ready, fight!
เคล็ดวิชาลับมังกรพ่นไฟ อาจารย์เบอร์เกอร์เป็นอาหารขยะหรือคัด แต่ได้อาหารห้าหมู่ครบสารพัด ได้ทั้งเนื้อทั้งแป้งทั้งผักถ้ากัดใครพูดว่าขยะเดี๋ยวได้โดนกำจัด ถึงจะเป็นอาหารห้าหมู่ดีสำหรับพระ แต่ว่าของต่างๆนั้นมันก็แย่นะ ขนมปังเป็นแป้งฟอกขาวไม่ดีเลยล่ะ บางสุดก็มีน้ำตาล ผักก็เหี่ยวจัดเป็นอาหารขยะ อ้าว ที่ท่านพูดคือเหมารวมไง เบอร์เกอร์ไม่ได้เป็นแบบนั้นส่วนใหญ่ แต่บางร้านอาจจะเป็นเป็นงั้นก็ได้ ดังนั้นอย่าตีความว่าเบอร์เกอร์นั้นเป็นอาหารขยะได้เอาละครับ พักกันก่อนนะ ผมละชักจะเวียนหัวไปหมดแล้วล่ะ กลับบ้านไปพักผ่อนนอนกันให้หมดซะถึงยังไงก็ไม่จบว่าเป็นหรือไม่ได้เป็นอาหารขยะ